หากินใกล้ๆแม่ แม่อยู่ในโฮม หมูออกไปกินไกลแล้วเจ้าของก็วนอยู่น้ำพ้น ไม่ว่าติดคน คนอยู่ใส่กับไปน้ำก้น หากินใกล้ๆเลาะๆวนๆเวียนๆอยู่บ่ห่าง นี่คือนิสัยน้ำว่า ขึ้นไปใส่ไปหัน มีเขาสามเดือนมีเขาแล้วต้องระวังเขา เขาคิดแต่ว่าเขาหยอก เขาบ่หัวเขาเห็ดแห้งเห็ดคอย เขาต้องระวังเขาเขา ขันสั่นเจ็บ ไปไหนไปกัน กับลูกสาว เขาอยู่ในโฮมกับเขามาอยู่น้ำเฮาลูกสาวล่ะ อ่ะกินยา มักหมุนมักเฟียมักอยู่น้ำโคนน้ำหวาน ตัวน้อยๆนะ มีเขาแล้วย้ำหยอกกับหยอกแห้ง เริ่มมีเขาแล้วต้องระวัง เขาบ่หูว่าเขาเห็ดแห้งเด้เขา หูแต่ว่าเขาหยอก เขาก็ต้องระวังเอา เพราะว่าเขามีเขาเลยนี่ น้ำว่ามีเขาแล้ว ต้องคอยระวังเขา ออกมาเลี้ยงควาย โอ้ น้ำว่าก็มาวนอยู่ตอนน้ำแม่นี่ละพอแล้วอย่าบ่ต้องวนแล้วไปไปหากินหญ้าไป โอ้ย แม่อยู่ในโฮมจะของยางมาวนไปแล้ว มาวนแต่คนอยู่ในโฮมเนี่ย เห็นหมาด้นนั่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 นหมาสิกัดตาโป มาลูกมามาสิกัดตาโป จะไปไกลเขาเขาสิกัดมาแล้ว โอ้ยถือกัดตาโปซะเนาะ น้ำว่าเอ้ย มาสิกัดมามามา ไปหาหากินน้ำมูไปบ่ต้องมาวนแม่หรอกไป โอ้ยมันสิเหยียบหมวกแม่ไหม ไปไปหากินน้ำมูโอ้ยอย่ามาไก่เห็ดแห้งหลายเถอะเว้ย เจ้าของเหรียญแห้งไหม ไปหากินหญ้าน้ำมูบ่ต้องบนแม่คักปะนี่หรอก อยู่ใส่ก็ได้ผุนผุนกินหญ้าน้ำมูผุน แม่อยู่ในโฮมก็มาวน มีเขาแล้วเขาต้องระวังเด้เหรียญแห้งเด้เพิ่นน่ะ กูโดงกินเองเลยเนี่ย <laughs> มันหล่มโตใส่แมงได้เนาะ โอ้ยเนาะ ไปใส่บ่ได้ไกลดอกวนมาหาคนนึกเก่า มันว่าหน่อย หากินหันกินหนีแน่จักหน่อยก็วนมาหาแม่ แม่นั่งเล่นในโฮมกับมากวนนึกเก่า บ่ บ่อยู่ห่างคนติดคน เห็นเฮาอยู่อยู่ในโฮมนางเปิดกล้องเบ้าเลยนี่ก็มาดุดหลัง มาเล่นน้ำมาดุดหลัง มาโค้มมาขี่แล้วแต่สิเฮ็ดไปคันแขว ดิ่นปลานปลานใส่เฮาตังเงิดหลายค่อยหน่อยฮะ อยู่บ่หาคน ติดคน หมู่อยู่ไกลๆพวกบ่ไปเฮาอยู่ในโฮมมา นี่สั่น ไปหากินหญ้า หากินหญ้าน้ำมูเด้อลูกเด้อไป คนเก่ง หากินหญ้าสันตัว ยังสิใหญ่อะ น้ำว่าเอ้ยมักอยู่น้ำคน